ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางเลหลัง บวกกับย้อมสี เพื่อให้เข้ากับเทศกาลวันฮาโลวีน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจี้เครื่องรางที่เขาเอากลับมาย้อมสี บวกกับเลหลังมีอะไรกันบ้าง ก็จะมี Red Monster ย้อมสีเป็น Red Monster สีส้ม แต่ว่า Red Monster วิธีการตามหามันจะแตกต่างจากจี้เครื่องรางอื่นๆนะ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันที่หลัง ส่วนจี้เครื่องรางอื่นๆ ก็จะมีบัตรเชิญปาร์ตี้ฮาโลวีน มันน่าผิดหวังนิดหน่อยตรงที่ว่ารูปร่างหน้าตา มันเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้อามอน แต่ความสามารถมันเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้ปกติ ส่วนชิ้นต่อมาก็จะเป็นหมวกฟาโรห์มีเครื่องขยายหลุมดำแม่นยำ มีแป้นสปริง ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นหมีเจ้าของอาคาร ทีนี้เรามาดูวิธีการตามหากันบ้างดีกว่านะ เริ่มจากของที่หายากที่สุด หายากที่สุด เธอคิดว่าเป็นหมีเจ้าของที่ดินใช่ไหม ผิด หายากที่สุดคือ Red Monster เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ามันอยู่ในตั๋วสุ่มจี้สุดฮิต S บวก ใช่ ถ้าเธออยากจะได้ Red Monster คือมีหนทางเดียว เสียเงินเท่านั้น เราต้องมาซื้อแพ็ค ยี่สิบเก้า หรือ ห้าสิบเก้า บาท เพื่อที่จะมาสุ่มตามหา Red Monster มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะที่มันจะได้ โอเคแหละ ฉันยอมรับว่ามันมีโอกาสได้ แต่โอกาสมันอะโอกาสมันเท่าไหร่อะเธอ เมื่อเราใช้จ่าย ยี่สิบเก้า บาทขึ้นไป เราก็จะมีสิทธิ์เป็น หนึ่งร้อย ผู้โชคดีที่มีโอกาสได้รับ Red Monster สีส้ม สรุปก็คือมันเป็นการบังคับให้เราเติมเงิน ถ้าอยากได้ Red Monster สีส้ม แล้วก็เป็นการสุ่มในสุ่ม ส่วนหมีเจ้าของอาคารเราต้องไปสุ่มหาโคมไฟฟักทอง ห้า อัน และน้ำฟักทอง เอส สาม อัน เราถึงจะสามารถแลกหมีเจ้าของอาคารได้ ส่วนแป้นสปริงก็ต้องไปสุ่มหาโคมไฟ ห้า อันเหมือนกันนะ แล้วก็น้ำฟักทอง เอส สาม อัน เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำใช้โคมไฟ A ทั้งหมด สี่ อัน และอมยิ้ม A บวกทั้งหมด หก อัน ถ้าอยากได้หมวกเทพลาก็ต้องไปสุ่มหาโคมไฟ A สาม อัน และอมยิ้มอีก สี่ อัน ส่วนชิ้นสุดท้ายบัตรเชิญปาร์ตี้เราต้องไปสุ่มหาโคมไฟ A สาม อัน และอมยิ้ม A บวกอีก สาม อัน อีเวนต์นี้สามารถ fix ได้นะ โดยการนำโคมไฟ A มารวมกันก็จะมีโอกาสได้รับเครื่องควบคุมเวลา สมุดอัญเชิญเทพพิทักษ์ รองเท้าสเก็ตจรวดแปนวันฮาร่า แปนผู้ชนะ รองเท้าป้องกัน jetpack counter ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นถุงมือไททัน มีเที่ยวรอบโลกมาใหม่อย่าลืมมาเที่ยวแล้วก็รับของรางวัลกันด้วยนะ ของรางวัลรอบนี้เป็นลูกบาศก์และเราท่องเที่ยวครบห้าทวีปก็จะได้รับเพิ่มอีกห้าร้อยเพชร ต่อมาเป็นกิจกรรม login เจ็ดวันวันฮาโลวีนนะ เรามาดูของรางวัลกันบ้างดีกว่าว่าถ้าเรา login ครบเราจะได้รับของรางวัลอะไรบ้าง เริ่มที่วันแรกได้รับตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมบวกห้าวันที่สองได้กล่องของขวัญพิเศษสำหรับวันฮาโลวีน วันที่สามได้ออฟแสงฟักทอง วันที่สี่ก็ได้เป็นกล่องของขวัญพิเศษเหมือนกันนะ วันที่ห้าได้เป็นการ์ดบาโทรี่ ฉันคิดว่าเขาควรจะเอาการ์ดใหม่ที่มาแจกอะคือเป็นการ์ดฮาโลวีนที่สร้างขึ้นมาใหม่อะความสามารถไม่ต้องใหม่ก็ได้ แต่ขอเป็นเพียงแค่การ์ดใหม่ เพราะว่าบาโทรี่มันก็อยู่มานานแล้วไง หลายคนเขาก็คงจะมีกันเยอะ ส่วนวันที่หกเป็นออฟแสงฟักทอง วันสุดท้ายเป็นหนึ่งร้อยเพชร ในกล่องของขวัญพิเศษวันฮาโลวีนเราก็จะมีโอกาสได้รับ กล่องอัญมณีนะพิเศษ ประกายผึกแล้วก็ระดับสูง มีโอกาสได้รับมูฮุน พระสุทนชุดแต่งงาน jetpack counter หนึ่งพัน เพชร ห้าแสนทอง ห้าร้อยเพชร สามร้อยเพชร สองแสนทอง สองร้อยเพชร หนึ่งร้อยเพชร ห้าสิบเพชร แล้วก็หนึ่งล้านทอง อีเวนต์นี้ฉันจะลองสุ่มสัก สองพันหกร้อย เพชรนะ จี้เครื่องรางที่อยากได้ก็จะมีหมีเจ้าของอาคาร มีแป้นสปริง มีเครื่องขยายหลุมดำ สามชิ้นนี้แหละมั้ง ส่วนหมวกฟาโรห์กับบัตรเชิญปาร์ตี้ ไม่อยากได้อ่ะ เรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะ เริ่มที่ห้าสิบเพชรแรก ชื่อขึ้นไหม โอเค ชื่อไม่ขึ้น อีเวนต์เนี้ยถึงจี้เครื่องรางมันจะดี แต่วิธีการตามหามันก็แอบยาก มันแอบยากตรงไหนรู้ไหม ตรงที่มันให้ใช้ S สามอัน ซึ่งฉันคิดว่ามันคงจะกัก S ไว้แน่ๆ ส่วน A บวก ฉันก็น่าจะออกยากรองลงมาจาก S แต่ตอนเนี้ยสุ่มไปสามร้อย ได้ A แค่อันเดียวมั้ง ส่วน A บวกกับ S ไม่ออกเลย ชื่อขึ้นไหม ชื่อไม่ขึ้น ยากเหมือนกันนะ แล้วฉันก็เชื่อว่าใครหลายคนน่ะ ก็คงเจ็บมาจากอีเวนต์การ์ด โอ้ เดี๋ยว มาล่อใช่ไหม เธอมาล่อใช่ไหม มาล่อใช่ไหม คือแบบ เอาไงดีอะ เขามาล่อหนึ่งชิ้นน่ะ แล้วเราต้องตามหาอีกสองชิ้นน่ะ โอ้ เดี๋ยว ทำตัวไม่ถูกเลย ทีนี้เรามาพูดกันต่อนะ คือใครหลายคนน่ะ ก็คงจะเจ็บจากอีเวนต์การ์ด ตรงที่หมดเพชรไปตามหานิโค ฉันก็หมดเยอะเหมือนกันนะ หกพัน แต่ไม่ได้นิโคเลย ฉันก็เลยโอเค หยุดไม่ไปต่อ เพราะรู้แล้วแหละว่าเขาล็อกแน่ๆ ชื่อจะขึ้นไหมโอเค ชื่อไม่ขึ้น มันยากเลยนะ อีเวนต์เนี้ย โอเค ชื่อขึ้นไม่มีแสงได้ A นะ อีเวนต์นี้ถ้างบน้อย ฉันว่าข้ามเถอะ ดูจากการสุ่มแล้วเนี่ย มันออกยากอะถ้าจะหวังหมีเจ้าของอาคาร หรือแปนสปริง มา S ชิ้นเดียวอะเธอ แล้ว A บวกไม่ออกเลย เธอดูดิ เดี๋ยวฉันขอรีเกมแป๊บหนึ่งนะ เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น มาสุ่มกันต่อนะ มันจะดีขึ้นไหม ไม่ต่างกันเลย ลุ้นชื่อขึ้น ไม่ขึ้น เงียบ เงียบเลย โอ้โห โอเค ชื่อขึ้น พร้อมมีแสง เปิดแสงก่อนนะ ได้ A บวกมาหนึ่ง แล้วเราต้องตามหา A บวกอีกห้าเธอ คือมันยากเกินไปอ่ะ โอเค A บวกไหม A บวก เหลือ A บวกอีกสี่ ไม่ต้องไปหวัง S นะ ตอนเนี้ยหวังแค่ A บวกก็พอ หนึ่งพันหกร้อย เพชร เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้อะไรบ้าง หนึ่งพันหกร้อย เพชร ฉันคิดว่าน่าจะได้ A สี่อัน เพราะว่าฉันจำไม่ได้ว่าได้ A จากของฟรีมาเท่าไหร่ ส่วน S ได้มาหนึ่ง A บวกได้มาสอง หนึ่งพัน เพชรสุดท้าย จะได้ A บวกหกอันไหม ชื่อไม่ขึ้น ลุ้นชื่อขึ้นอย่างเดียวนะ ชื่อไม่ขึ้นปล่อยผ่าน ชื่อขึ้นไหม โอเค ขึ้นพร้อมมีแสง A บวก เราขาด A บวกอีกสาม กับอีกแปดร้อยเพชรอะเธอ เราจะได้ A บวกไหม ขอละ ไม่ขึ้น ชื่อ ขึ้นเถอะ เงียบเลย เหลือหกร้อยห้าสิบ กับ A บวกอีกสามอัน โอ้โห โอเค ไม่ใช่ เกินไปอ่ะมันเกินไป โอ้โห ชื่อขึ้นแต่ไม่มีแสงนะ อีเวนต์นี้คำแนะนำจากฉัน ข้ามเถอะ ข้ามเลย ดูดิ โอ้โห คือล็อก A เกินไป แล้วมันให้ใช้เยอะด้วย ไอ้ล็อก S อะฉันไม่เท่าไหร่นะ แต่เอ้ยเอ้ย A บวกเนี่ย มันเกินไป เฮ้ย มันเกินไป มันเกินไปจริงๆ มันล็อก A บวกเกินไปอ่ะ สองพันหก ไม่ ปิด จะเรียกว่าปิดดีไหมอ่ะ มันก็ปิดแหละ แต่มันไม่ได้ปิดของที่เราต้องการไง โอดมาแล้ว เดี๋ยว กำลังบ่นเลย ต้องไปต่อใช่ไหม ฉันจะขอสุ่มต่อนะ ขาด A บวกอีกสองอัน โห มันล็อกเกินไปอ่ะ โอ้โห เธอ ขอละ A บวก ไม่ใช่อีก อีกห้าร้อยห้าสิบนะ กับ A บวกอีกสองอันน่ะ เฮ้ย ไม่ใช่อีก โอ้โห มันจะให้ A มาทำไมเยอะแยะ คือเป็นอีเวนท์ที่ แย่มาก ให้ใช้วัตถุดิบเยอะ แล้วล็อก โอ้โห สามพันหกนะ สุ่มต่อนะ มันขาด อีกสองอันน่ะ คือหมดเยอะแล้วปิด ก็ยังดีกว่าหมดเยอะแล้วมันไม่ปิด คือมันต้องให้แล้วนะ โอ้โห มัน มันเกินไปแล้ว เจ็ดร้อยกับ A บวกสองอัน ชื่อขึ้นไม่มีแสง ฉันว่าอีเวนต์เนี้ย มี มีหมดหน้าตักละอะ มัน มันมีแค่คำเดียวที่ฉันอยากจะพูดตอนเนี้ย คือมัน มันเกินไป ฉันไม่ได้หวังเอสเลยอะ ฉันขอแค่ หลุมดำมา ไม่ให้จริงๆเหรอ ฉันว่า ห้าพันหก ไม่ปิดละมั้ง โอ้โห มันไม่ใช่แล้ว ล็อกไว้ทำอะไร ถามจริง ถามจริง จะล็อกไว้ทำอะไร ไม่ปล่อยมาเลยเหรอ พัน สุดท้าย มันตัดสินกันตรงนี้แหละ ที่พันสุดท้าย หมดเรี่ยวแรง หมดกำลังใจ หมดสิ้นหนทาง มันเกินไป ห้าพันหกเธอ ห้าพันหกนะเธอ โอ้โห เรามาสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปสรุปอีเวนต์ เริ่มที่กล่องแรก หวังแค่จี้เครื่องรางที่ไม่มีอ่ะ กล่องที่สองอ่ะ ราชาดับเบิลมีแล้ว กล่องที่สาม มันเป็นกล่องเกลือ แต่ก็ต้องซื้อเพราะว่า ก็อยากได้เรดมอเตอร์ก็เลยต้องยอมซื้อ แต่แบบ อืม ก็ได้อย่างที่เห็นน่ะ มาสรุปอีเวนต์กันดีกว่า อีเวนต์นี้สุ่มไป ห้าพันหกร้อย ปิดเพียงแค่ ชิ้นเดียว ใช่ แล้วฉันต้องไปตัดสินใจเลือกว่า จะเลือกอะไร ซึ่งวัตถุดิบมันอะมันมีเพียงแค่สามอย่างอะเธอ A A บวก แล้วก็ S ในใจฉันอะฉันไม่ได้หวัง S อะไรขนาดนั้น คือถ้าได้มามันก็ดี แต่ฉันหวังเพียงแค่หลุมดำ แล้ว ห้าพันหกร้อย มันไม่ปิด มันเกินไป มันยากเกินไป อีเวนต์นี้พูดแต่คำว่าเกินไป แล้วมันก็เกินไปจริงๆ ห้าพันหกร้อย ปิดชิ้นเดียว ง่ายๆเลยนะ แนะนำให้ข้าม คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม